โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนี่ครับมี
ครับ
พี่ๆจากหมายจากที่ไหนพี่
เชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่อ๋อนี่ เจอเพื่อนร่วมทางครับผมโอเคผมวันนี้มาซิ่งที่เดิมครับผมเป็นที่อะไรวะจุดชมวิวตากครับผม ก็วันนี้ ไม่มีคลิปอะไรจะถ่ายเนาะก็เลยมาจะมาถ่ายรีวิว รถของพี่อ้นทั้งหน่อยนี่
ไร้สาระไร้สาระใช่ไหม
แอดมินไร้สาระเลยเราแบบไม่มีสาระ
<laughs>
พี่อ้นอ่าแอดมินสายโครงต่าง
ครับสวัสดีครับผม
มีช่อง TikTok ด้วยใช่ไหมพี่
มีครับผมแต่เป็นช่องลูกสาวนะ เรื่องรถเราจะเบาๆนะครับช่วงนี้นะครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เผื่อใครไปติดตามอ่า นี่ฮะเดี๋ยวมาดูรถของพี่อ้นกันดีกว่านี่ Suzuki G อะไรนะพี่
จี เอส เอ็กซ์ อัน
จี เอส เอ็กซ์
พัน <laughs> ใช่
จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พันอาร์ ป่ะ
อาร์ พัน อาร์ ครับผม
อ่า Suzuki นี่อยากบอกว่าพี่อ้นนี่ก่อนหน้านี้คือขับรถหลายรุ่นมากใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ เจ็บมาเยอะครับนะ
เริ่ม เริ่มเริ่มมีมีคันไหนบ้างที่พี่ขับมา
นี่ก็เริ่มตั้งแต่คันแรกตัวพันคันแรกก็คือ
ไล่หน่อยพี่
ซูซูกิได้ไหนครับจะเป็น จี เอส เอ็กซ์ พัน อาร์ อาร์ อ่าปี สองพันเจ็ด นะครับ เค เจ็ด
อ๋อ
แล้วก็มา เค แปด
เค แปด
เค แปด เสร็จปุ๊บแล้วเราก็โดดไป ไม่ใช่โดดหรอกลดลงมาเหลือเป็น ซี บี อาร์ พัน
อ๋อ ซี บี อาร์พัน
ใช่ ซี บี อาร์ พัน คราวนี้เสร็จปุ๊บก็ ซี บี อาร์ เสร็จปุ๊บ ก็กลับไปขี่ K อีกครั้งหนึ่ง เค แปด
อ๋อ
อีกครั้งหนึ่งแล้วอัพมาเป็น อาร์ วัน เลย
อาร์ วัน ใช่
ใช่ อาร์ วัน สองพันยี่สิบ
อ่า
ที่ล้มไฟไหม้นั่นแหละครับ
แล้วก็มาคันนี้
แล้วก็มาคันนี้เลย
อ๋อใช่
หลังจาก อาร์ วัน เสร็จปุ๊บก็เราก็มาเปลี่ยนเป็นคันนี้ นะครับ
แล้วประทับใจคันไหนสุดได้ข่าวว่าเห็นรูปพี่ขับหลายคันมากเลยที่คอย
ก็ถ้าถามว่าประทับใจคันไหนเหรอ น่าจะเป็น ซี บี อาร์ นะ ซีบีอาร์
ซี บีอาร์
กับ อาร์ วัน นะครับ สองคันนี้
แล้ว เอส พันนะพี่
เอส พัน ก็ มันดีเกินไปอ่ะสำหรับเรานะครับ
อ๋อ อ๋อ
มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า คนคนผู้ดีผู้ดีเขาขี่กันนะ มันไม่เหมาะกับเรานะ
ซี ซี บี อาร์ พันนี่ตัวตัวไหนพี่นกแก้วเหรอ
ใช่ ซี บี อาร์ พัน ปีนกแก้วนะครับ อ่า ปี สองพัน สองพันเก้า สองพันแปด สองพันเก้า นะครับ เป็นสเปคอเมริกานะ
อ๋อ
ต้องย้ำว่าเป็นสเปคอเมริกา ถ้าไม่ใช่สเปคอเมริกานี่มันไม่แรงเท่าไหร่นะ
อ๋อชอบมันคือมันมันแรงใช่ไหมพี่ว่าไง
ใช่แล้วมัน มันก็พอได้ครับ มันก็พอได้ แต่ว่าถามว่าเรื่องในโค้งเนี่ยมันดูดโค้งดีนะ มันเข้าโค้งดีมาก เนียนด้วย
แล้วแล้วแล้ว อาร์ วัน นะพี่ตัวไหน
อาร์ วัน ก็ดูดโค้งถ้าเป็น
ที่ชอบอ่ะ
อาร์ วัน นี่ต้องเป็นปี สองพันยี่สิบ เท่านั้น
อ๋อ สองพันยี่สิบ
เพราะว่าแรง torque แรงอะไรเงี้ยมันได้ แล้วก็มันดูดโค้งอ่ะ มันเบาพลิกง่ายอะ
อืมโอเค นี่มาดูคันนี้ดีกว่านี่โอเคเดี๋ยวมาดูรถของพี่อ้นชัดๆดีกว่าเป็น จี เอส เอ็กซ์ เอาผมว่าดูคร่าวๆเนี่ย ยังของแต่งยังไม่เยอะเพราะว่าผมคิดว่าตัวพันเนี่ย เดิมๆมันก็หล่ออยู่แล้วนะพี่
ใช่ใช่ใช่คันนี้ก็มีแค่ชิวท่ออันนั้นน่ะยาง
อ่า อืม
อันนี้มีแค่ชิวท่อ
เอาลืมถามทำไมพี่ไปซื้อคันนี้มาเนี่ย
อยากลองขี่เฉยๆว่า
อ๋อ
ซูตัวใหม่ๆเป็นไงเพราะว่าเราเราเคยขี่แต่ feel เก่าๆใช่ไหม
อ๋อโอเค
ตัวเก่าๆปุ๊บมันก็จะดิบโหดแรง แต่ว่ามันจะไม่มี traction อย่างอื่นที่แบบว่าทำให้เราแบบ smooth ขึ้น
อืม
แต่อันนี้ก็เลยอยากลองขี่ปีใหม่ๆบ้าง
อ๋อเออ
ใช่ มันก็ สมชื่ออ่ะ คนบ้ารถคนบ้ามันก็สมชื่อจริงๆ
อืมเออผมมี
traction มันก็เพิ่มมาอะไรมารถมันก็เบาขึ้นอะไรเงี้ย
มีหนึ่งคำถามพี่ ทำไมเขาเรียกว่าคนบ้าคนบ้าขี่สูอะ
มันมันต้องบอก <laughs> ยังไงดีอะรถมันโวยวายอะ มันเป็นสี่สูบที่โวยวายมากอะ
อ๋อ อืมแบบ
ใช่บิดตามมือน่ะมันตามมือจริงอะมันแรงมันแรงกระชากมันแบบ torque มันแบบ
อืม
จะไงจัดจ้านอะ
อืมอืม
ต้อง ต้องคนที่เคยขี่จริงถึงจะตอบได้นะอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่ค่อยชินกับรถเท่าไหร่
อืมโอ อ๋อโอเค
เพราะว่าในโค้งมันไม่ค่อยเอาโค้งเท่าไหร่ซูอะ
หมายถึงไม่ค่อยเอาโค้งนี่คือยังไงพี่
ประมาณแบบว่ามันพร้อมจะลอยในโค้งตลอดเวลาไง
อ๋อยกล้อในโค้งเงี้ยถ้าเวลาเปิดอะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่มันไม่เกาะถนน
ไม่เกาะถนน
คนที่ขี่ซูเนี่ยต้องต้องใช้แบบ เขาสามารถมากกว่ารุ่นอื่นเลยอะ
อ๋อ
ถ้าใครขี่ได้นี่ถือว่าสุดละ ต้องยอม มันไม่ดูดโค้งเหมือนพวก เอส พันเหมือนพวกเนี้ย มันไม่ดูดอะ
อืม โอเคพี่
เปิดเปิดนี่ลอยตามมือเลย
แล้วจุดเด่นของมันก็คือเนาะแรง torque เยอะเนาะ
นั่นแหละมันมันมันจุดเด่นอย่างเดียวคือแรงอย่างเดียว มันไม่ค่อยเอาเอาไม่ค่อยเอาเอาเอาถนนเท่าไหร่
อืม โอเคโอเคนี่ฮะ
มันแรงอย่างเดียวเลยเห็นเนี้ย <laughs> ต้องยอมรับ
เฮ้ยราคาคันละกี่บาทนะพี่คันเนี้ย
คันนี้มือคันนี้เหรอแปดแสนหนึ่ง
แปดแสนหนึ่ง
ใช่
เนาะเอาเรื่องนะ
แปดแสนหนึ่งอันนี้มันเป็น แอล เก้า อ่ะตัวล่าสุดตัวเนี้ย
อ๋อ แอล เก้า ตัวล่าสุด
ใช่ แอล เก้า ตัวล่าสุด ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่เลย
อ๋อนี่นี่นี่ให้ดูหน้าจอก่อนเป็นรถที่ไม่ค่อยมีคนขับเนาะว่ามีพี่
มีเยอะส่วนมากเขาชอบแบบยกล้ออะไรเงี้ยชอบกันแต่ในโค้งไม่ค่อยเห็นนะ
มีเยอะ อืม นี่ไมล์เท่าไหร่พี่
ไม้หกพันกว่า
ไมล์หกพันกว่านี่ฮะ
อันนี้เราก็เปิด section A ไว้ section sport เลย
มีการสะบัดไหมพี่
มีอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ไว้ใจไม่ได้นะ
ไฟฟ้าเหรอครับ
ใช่
อ๋อมีการสะบัดไฟฟ้าอยู่
ไว้ใจไม่ได้
ทำไมไว้ใจไม่ได้พี่
<laughs> เพราะว่าการสะบัดไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ได้แบบล็อกไว้เลยไง มันจะต้องให้เราเกิดอาการแบบว่าเจอหลุมก่อนแล้วมันจะค่อยหนืดทีหลัง ซึ่งว่าถ้าเกิดสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ย
อ๋อ
มันสะบัดไปแล้ว <laughs> แล้วมันไปหนืดที่หลังอ่ะ มันก็เอาไม่อยู่นะ ดูแล้วอ่ะ
โอ
ถ้าเกิดแบบว่าความเร็วสูงๆแล้วเจอแบบว่าหลุมลึกๆอะไรเงี้ย เรียบร้อย
โอเคพี่
แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า